จากใจคนรักเข็มค่ะ <laughs> ก็จะทำหน้าให้มันแบบว่า Botox lifting ให้กรอบหน้าเราชัดใช่ไหมคะสองร้อย ยู แต่ว่าไม่เป็นแบบ
ไม่แข็งค่ะไม่โป๊ะ
ไม่แข็งเออบางคนก็จะแบบกลัวเรื่องแบบหน้าจะแข็งจะแบบแสดงอารมณ์ไม่ได้อย่างนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
ค่ะไม่มีค่ะ
Went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap.
ธรรมชาติหน้าไม่เปลี่ยนแต่ว่าริ้วรอยต้องไม่มีเออเจ็บติดๆมันเจ็บมันมดกัดนิดนึงเริ่มเหรอ เจ็บทนได้ สบายมาก
เพราะเรา love เข็มเนาะ
เพราะเรารักเข็ม
ก็วันนี้หมอก็เอ่อ correct ไปตรงริ้วรอยบริเวณหน้าผากนะคะแล้วก็หว่างคิ้วที่บริเวณขมวดคิ้วนะคะแล้วก็จะสังเกตบริเวณของ jawline ด้านข้างนะคะก็จะเป็นตุ่มๆอันนี้คือเกิดจากการลิฟต์ การลิฟต์นี่เป็นการฉีดชั้นตื้นนะคะช่วยในเรื่องของการหดตัวของผิวอะไรเงี้ยค่ะมันจะเลยดูเสมือนแล้วว่ามันจะดูลิฟต์ขึ้นได้ตามกรอบหน้า
อัปเดตโบท็อกนะคะ จะบอกว่าเป๊ะมากคือหน้าผากตึงมากดูสิทุกคน คือไม่มีริ้วรอยที่ฉันพยายามจะแบบเลิกขึ้นแล้วนี่คือเลิกแล้วนะ กรอบหน้าก็คือแบบชัดมาก พี่ทำโบท็อก lifting ไปด้วยนะคะ ก็คือหน้าเรียวแบบได้รูปสวยมากค่ะ ขอบคุณ The Klinique ค่ะ